เรามีเรื่องราวดีๆจากพี่สายและอาหมูนะคะ
ครับ
อาหมูนี่ตัวจริงหล่อมาก เมื่อวานอาหมูมาทักฉันว่าโอ้โหฉันดีใจเหมือนขึ้นสวรรค์ปองสบายดีไหมคะโอ้โหดีที่อาหมูค่ะสวัสดีค่ะ ผอมหล่อมาก ไม่น่าเชื่อเคล็ดลับของอาหมูคืออะไรไปฟังพี่สายคุยกับอาหมูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะที่จะดูแลผิวหน้านะคะให้แลดูอ่อนกว่าวัยค่ะวันนี้ค่ะมีแขกรับเชิญนะคะมาแนะนำพร้อมผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาหมูวันนี้มาอีกแล้วนะคะแล้วก็นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำอีกแล้วด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนๆ Top News ทั่วประเทศนะครับ ใครเจอผมดิลกทองวัฒนาตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ
อืม
และอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ แล้วก็เตรียมรอรับของแถมที่เอามาให้วันนี้แบบวันนี้จัดหนักนะครับ จัดเต็มแบบคุ้มมหาคุ้มเลย ให้เฉพาะ Top News ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
อือหือ
ต้องบอกว่าปีนี้อาหมูอายุ หกสิบหก ปีเต็ม
อ๋อ
แก่จังเลยครับคุณผู้ชมเพราะเห็นผมมายาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่หนุ่มยันแก่ปีนี้ หกสิบหก ปีเต็มแล้ว ต้องต้องบอกว่าผิวหน้าผมวันนี้กับก่อนหน้านั้นก็ไม่ใช่แบบนี้เลยนะครับลองไปดูภาพตอนนั้นสิครับ ตอนนั้นทั้งหมองคล้ำ
โอ
นะครับ
้
แล้วก็หน้าก็โทรมมากเลยนะครับริ้วรอยเนี่ยมาเต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าผากนะครับ เห็นไหมครับ ตีนกาก็เป็นริ้วเป็นเส้นเลย แล้วก็สองจุดหลักๆที่ทำให้เราแก่และโทรมดูหน้าแก่นะครับ ก็คือว่าเนี่ยใต้ตาเห็นไหมครับ เป็นถุงเป็นเบ้าเลย แล้วก็ร่องแก้มลึกเยอะเป็นร่องแล้วก็ยับนะครับ ยาวจรดไปถึงคางเลยนะครับริ้วรอยเนี่ยก็จะพาผิวหน้าเราเนี่ยไปสู่ยับย่นดูแก่กว่าวัยและยิ่งถ้าปล่อยไว้หน้าเราก็จะยิ่งโทรมนะครับ ไม่มีคำว่าดีขึ้นครับ ทีนี้จังหวะช่วงนั้นน่ะนะครับเป็นช่วงที่ลูกสาวแล้วก็
ค่ะ อืม
คุณภรรยาเนี่ยนะครับเขาใช้เซรั่มตัวนี้กันอยู่ Trylagina ครับ ก็บอกว่าเขาลองกันมาเยอะแล้วพ่อต้องตัวนี้เท่านั้นเลยนะ
อืม
ลูกเชียร์เมียสั่งครับ
ค่ะ
ต้องเชื่อฟังนะครับ และนี่คือเซรั่ม Trylagina เนื้อเซรั่มเข้มข้นนะครับ แต่ทว่าของเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะครับซึมซาบเข้าสู่ผิวหน้าได้ไวมากๆด้วยครับ
โอ้
และใช้ง่ายครับเช้าก่อนนอนสองเวลาตัวเดียวจบเลย ช่วงแรกที่ใช้เนี่ยลองทาก่อนนอนตื่นนอนมาตอนเช้าจับหน้ารู้สึกได้เลยว่า
อืม
เฮ้ย วันแรกรู้สึกได้เลยว่าหน้าเรานุ่มนะครับ ชุ่มชื้นนะครับ ก็เลยประทับใจนี่คือจุดเด่นของเซรั่มตัวนี้นะครับ ก็เลยลองใช้ต่อเนื่องผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ
อืม
ค้นพบอีกครับว่าตัวนี้มันแตกต่างมันไม่เหมือนบางตัวที่เราเคยใช้ครับ เพราะว่า ยิ่งใช้ก็ยิ่งเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยครับ หน้าผากเอ่ยตีนกาเอ่ยนะครับร่องแก้มที่เคยยับเคยย่นมาแลดูเบา แล้วก็แลดูจางลงด้วยนะครับ ด้วยผลลัพธ์ของ Trylagina นะครับ ผมขอเปิดหน้าให้ดูนะครับ
อ่า
ปึ๊บ
นี่ คุณผู้ชมคะจำภาพแรกได้ไหมถ้าจำได้ลองเปรียบเทียบค่ะกับตอนนี้
ใกล้ๆก็ได้ครับ
โอ้โหนี่ กล้าท้าให้ซูมเลยนะ นี่เป็นยังไงคะ คือไม่เหมือนเลยอะ ไม่เหมือนแบบ หกสิบหก อะ คือเหมือนย้อนเวลากลับมาได้
พอใจมากๆล่ะนะฮะต้องพอใจมากๆเลยนะครับสำหรับ
อืม
หกสิบหก แล้วคุณผู้ชมก็สามารถมีผิวหน้าที่ดีเช่นนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมครับโปรที่เอามาให้วันนี้นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับไม่อยากให้พลาดเลยและยิ่งเพื่อนๆกลุ่มสวัสดีวันจันทร์นะครับเกาะติดสถานการณ์ข่าวท็อปนิวทั้งหลายเนี่ยเตรียมกดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดจองโปรนี้ให้ทันนะครับโปรที่ทำให้พิเศษแฟนๆท็อปนิวโดยเฉพาะเลยครับหนึ่งปีมีแค่โปรนี้ให้ไม่กี่ครั้งนะครับรีบโทรหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดให้ทันนะครับเพราะสายเต็มเร็วแน่นอนนะครับและหากบางท่านนะครับบางท่านหากเงินเดือนยังไม่พร้อมเงินยังไม่ออกไม่เป็นไรครับมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนะครับขอเพียงแค่จองโปรนี้ให้ทันนะครับวันนี้นะครับโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดโทรเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไลน์ แอด Trylagina เราจะเปิดให้สองร้อยสายนะครับเป็นชุด premium box set ครับชุดหรูเลยนะครับเพราะว่าประกอบด้วย
อื้อฮื อ
Trylagina สองกระปุกใหญ่แบบนี้นะครับนี่ครับแล้วก็ลิปสติกสวยหรูดูแพงนะครับและยังมีเซรั่มขนาดพกพาข้างบนอีกสองนะครับทั้งหมดนี้ห้าชิ้นนะครับ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทคือราคาจริงนะครับแต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับเซรั่มเซ็ตเนี่ยใช้กันยาวๆเลย สามถึงสี่ เดือนตกวันละไม่ถึง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เอาละครับตอนนี้สายเป็นไงครับคุณผู้ชมท็อปแฟนท็อปนิว
โอ้โฮคือต้อง สายใกล้หมดแล้วค่ะคุณอา โอ้โฮ เพิ่มอีกได้ไหมคะ เพิ่มอีกได้ไหม?
ต้องเพิ่มโอ้โหปกติโพโทร box ปกติโปร box set โปรพิเศษแบบนี้มันจะเพิ่มสายไม่ได้นะครับเพราะพรีเมียมมากๆแต่วันนี้อยากให้แฟนๆท็อปนิวทั้งหลายได้ใช้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเพิ่มให้นะครับผมขอเพิ่มให้แบบพลการเลยเพิ่มให้หนึ่งร้อยสายนะครับ
อ๋อ โอ้โฮ
แต่ต้องโทรเลยนะครับตอนนี้โทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือไลน์แอด Trylagina นะครับเป็นชุด premium box set นะครับประกอบด้วย Trylagina สองกระปุกใหญ่นะครับแล้วก็ลิปสติกสวยหรูดูแพงนะครับแล้วก็ชุดเซรั่มขนาดพกพาแบบนี้อีกสองนะครับทั้งหมดนี้ห้าชิ้นนะครับราคาจริงคือ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับใช้กันยาวๆเลยสามเดือนหารวันละไม่ถึงสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับนอกจากผมแล้วนะครับคุณนีโน่คุณเจนนิเฟอร์คิมคุณปานธนพรคุณปุ้ยพี่มนต์วันเชฟป้อมคุณแซมยุรนันท์นะครับทุกคนใช้จริงแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมาแบบผมเนี่ยแหละครับได้หน้าใสๆมา
อื ม
วันนี้คุณผู้ชมครับบางท่านเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับยังไม่ต้องจ่ายสักบาทรีบกดมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับจองโปรพรีเมียมวันนี้ box set อันนี้ให้ทันนะครับได้เซรั่มล้วนๆยังไม่พอนะครับได้ลิปสติกราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทฟรีๆไปอีกนะครับคุ้มแบบนี้ไม่มีที่ไหนนะครับให้แค่ท็อปนิวเท่านั้นนะครับรีบโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดหรือ ไลน์ แอด Trylagina นะครับ premium box set นะครับวันนี้พิเศษมากๆนะครับ Trylagina สองกระปุกใหญ่นะครับลิปสติกสวยหรูดูแพงนะครับแล้วก็เซรั่มขนาดพกพาแบบนี้อีกสองนะครับเป็นเซรั่มล้วนๆเลยนะครับเท่ากับสี่เลยทั้งหมดนี้ห้าชิ้นนะครับ เก้าพัน พันสามร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำราคาจริงคือ เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ใช้ได้นานถึง สาม เดือนหารวันละไม่ถึง สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ โปรนี้ส่งฟรีครับรูดบัตรได้ของถึงมือค่อยจ่าย รีบโทรจองสิทธิ์นี้ให้ทันที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ Trylagina นั้นอยู่มาถึง สิบสี่ ปีนะครับ
โอ
การันตีถึงผ้ ลลัพธ์นะครับ ไม่ดีจริงนะครับ ไม่ได้นะครับ เราอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับ โทรมาที่
อืม
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ ได้ premium box set แบบนี้ทั้งหมด ห้า ชิ้น เก้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท แต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มมหาคุ้มครับ เชิญเลยครับ Top News โทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ
คุณผู้ชมคะ อย่างที่อาหมูบอกนะคะว่าตอนนี้ยังไม่จ่ายไม่เป็นไรนะ โทรมาให้ติดก่อนบอก call center ก่อนนะคะ ว่าพร้อมที่จะให้ไปส่งเมื่อไหร่ แล้วเขาก็จะไปส่งให้เลยตอนสิ้นเดือนส่งฟรีรูดบัตรได้ค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณอาหมูมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
หมดเวลาลงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวกันต่อค่ะ
ขอบคุณพี่สายกับอาหมูนะคะและ